สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนจ้า สาวปุ้นกินแซ่บมาแล้วพี่น้อง มาจ้า มื้อนี้สาวปุ้นได้ตำบักแตงใส่อีปูนาพี่น้อง กับทอดเนื้อแดดเดียว มาจ้าพี่น้อง แซ่บๆ นำกันกับสาวปุ้นจ้า ซดตำบักแตงก่อนนะ ส่วงๆ เนาะพี่น้อง ซิมเบิ่งก่อน คำแรก มาจ้าเนาะ แซ่บๆ นำกันกับสาวปุ้นจ้า ปูนาดองพี่น้อง ดองแบบมันๆ พี่น้อง มื้อนี้สาวปุ้นมีข้าวมาอีกคือเก่าพี่น้อง เนื้อแดดเดียวทอด ติดมัน นึ่งข้าวฮ้อนๆ ทอดเนื้อแดดเดียว ตำบักแตง ตองลวกก็มีพี่น้อง แดดเดียว ปูดอง ดองปู เนี่ย นัวนัวพี่น้อง ดอง อีปูดอง รอบนี้สาวปุ้นบ่ได้ดองเองพี่น้อง แต่ก็แซ่บคือเก่าจ้ะ แม่สาวปุ้นเพิ่นดองไว้ให้ ดองแบบบ่เค็มเด้พี่น้อง ติดมัน คุยตำบักแตง ปูดองกินแบบจุกๆ ผักคันจองอ่อนดีดีเนาะ จ้ำน้ำปลาแดก เนื้อแดดเดียว รสชาติสิออกเค็มๆ นัวๆ ออกหวานนิดนึงพี่น้อง สิบ่เค็มจ่อหล่อเด้พี่น้อง สิมีความนัว ความนัว ความหวาน มันตัดเค็มนำพี่น้อง ตัวนี้ก็สิกลมกล่อม ตัวนี้ก็กลมกล่อม เข้ากัน ปูดอง สาวปุ้นใส่จักตัวบุ กินไปหลายตัวแล้ว แซ่บๆ จุ่มไว้ข้าง เทิงใส่มือเทิงใส่ช้อนเนาะพี่น้อง เนื้อแดดเดียว ความนัว สอง สามรสชาติ รสชาตินัว รสชาติเค็ม เค็มบ่ได้เค็ม บ่ได้เค็มปี๋เด้อพี่น้อง เค็มแบบนัวๆ พอดีแหมจ้ะ มีความหวาน ซดน้ำ กระดองปู อีปูอั่น ไข่ดีดีพี่น้อง เบิ่งนะ ไข่เพิ่นอยู่ข้างใน เหลืองๆ เห็นบ่จ้ะพี่น้อง สาวปุ้นนำเลย มันคัก กินกับข้าวใหม่บัดนี้ เข้ากันคัก ช่วงนี้เป็นหน้าเกี่ยวข้าวเนาะพี่น้อง ผู้ใดได้เกี่ยวข้าวแล้ว ได้กินข้าวใหม่แล้วเนาะพี่น้อง เอา ข้าวสาวปุ้น ข้าวใหม่หอมๆ พี่น้อง กินกับทอดเนื้อฮ้อนๆ ปูดอง เนาะ ไปซดน้ำปลาแดกแล้วมีแฮง มีแฮงพี่น้อง ปลาแดกเข้าร่างกาย รู้สึกมีกำลัง มื้อใดบ่ได้กินปลาแดก บ่ได้กินแนวเผ็ดๆ เผ็ดฮ้อนๆ ห่วยๆ เนาะพี่น้อง <laughs> สาวปุ้น สาวปุ้นมักกินอันตำบักหุ่ง มื้อไหนบ่ได้กินเนี่ย โอ๊ย บ่ตำบักหุ่งก็ตำบักแตง ตำบักถั่วก็ได้พี่น้อง ก็จะเป็นตำข้าวปุ้น แดดเดียว พริกของเขารักเจ้าของ พี่น้อง จ้ำน้ำปลาแดกคือนัวแท้ ผักคันจอง หวานๆ ผักกาดก็หวาน หมากมะระสาวปุ้นปลูกไว้ กำลังเป็นหน่วยใหญ่พี่น้อง แล้วคลิปหน้าสาวปุ้นจะเอาหมากมะระมากินกับ หมากมะระปลูกเอง สาวปุ้นซื้อหมากมะระมากินเฮ็ดคลิป บัดนี้หน่วยเพิ่นแก่พี่น้อง เพิ่นแก่จักหน่อย บัดนี้สาวปุ้นกัดเข้าไป ในสีแดงเลยพี่น้อง ก็เลยเอาไปปลูกไว้ สาวปุ้นเอาไปปลูกไว้ ใหญ่แล้วจ้ะ เป็นเครือขึ้นคือผักไส่บ้านเฮานี่แหละจ้ะ แม่สาวปุ้นว่า เอ้า มันสิเป็นหมากมะระบ่ล่ะ ว่าซั่นพี่น้อง สาวปุ้นก็ว่า ปุ้นเอาออกมาจากหมากมะระอยู่เด้แม่ มันสิเป็นหมากมะระอยู่ติคะ สาวปุ้นเอาไปตากแดด ตากแดดแล้วก็บัดนี้เอาไปปลูก บ่าวต้นลาวเอาไปเหน็บไว้ เอาไปเหน็บไว้ บัดนี้เกิด เกิดดีดีพี่น้อง เกิดเป็นต้นจะว่า 13 14 ต้น สาวปุ้นละดีใจว่าซั่น ใหญ่แล้วก็เป็นหมาก หมากกำลังคาข้อมือสาวปุ้นพี่น้อง ส่ำแขนเด็กน้อย เดี๋ยวคลิปหน้าสาวปุ้นจะมากินให้เบิ่ง หมากมะระจีน ปลูกเอง กินเองเนาะจ้ะ ขนาดแดดเดียว แต่ว่าสองแดด แซ่บนัว แซ่บนัวคือเก่าล่ะจ้ะ น้ำปลาแดกฉ่ำๆ บาด แซ่บ สุดน้ำ แซ่บคักแซ่บแน่อีกคือเก่าล่ะจ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้พ้อกันส่ำนี้เนาะจ้าพี่น้อง ฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้สาวปุ้นกินแซ่บแหน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า